วิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคใด มนุษย์ก็ต่างต้องการให้ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัย และมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนาโดยมีวัฒนธรรมดังนี้ หนึ่ง วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยปฐมพันธุ์ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกๆ หรือมีสีสันพิเศษต่างจากปกติ ก็จะคิดว่าสิ่งนั้นลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้สิ่งนั้นๆแปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามนะ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน แต่มีจิตชีวิตจิตใจ มีพลังวิเศษที่บันดาลให้คุณหรือโทษแก่มนุษย์ได้ จึงเกิดการเคารพนับถือมนะขึ้นมา ระยะนี้เรียกว่าสมัยมนะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่อัญเชิญพลังวิเศษของมนะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญนี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องมนะให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจว่ามนะคือวิญญาณนั่นเอง ซึ่งวิญญาณนี้สิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในสิ่งแปลกประหลาดเท่านั้น อาจสิงอยู่ในสัตว์ ในตัวต้นไม้ ภูเขา และทะเลก็ได้ จึงเกิดการนับถือสัตว์ที่ตนคิดว่าน่าจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่นั้น เช่น นับถือจระเข้ เต่า แมว สิงโต เป็นต้น ทั้งยังนำสัตว์หรือสิ่งที่ตนเคารพมาเป็นที่เคารพของเผ่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าต่างๆ ชาวพื้นเมืองของเผ่าประเทศนิวซีแลนด์ได้แกะสลักรูปคนนั่งซ้อนกันหรือเรียกว่ารูปเคารพติกิ การนำสัตว์หรือรูปแกะสลักมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าเรียกว่ารูปเคารพประจำเผ่า ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคนี และพระคงคา เช่นในศาสนากรีกโบราณและศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังนับถือที่ตนเคารพเช่น บิดา มารดา บรรพบุรุษ และพระมหากษัตริย์ ว่าเมื่อตายไปแล้วก็กลายเป็นเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไปเช่น บ้านเรือน เป็นต้น ที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือน เทวนิยม ในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆน่าจะมีฐานะสูงต่ำลดชั้นกันอย่างมนุษย์ ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจจะพระราชาเป็นใหญ่ว่า ปวงประชา พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ ดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวยังมีความคิดแตกต่างกันไปอีก บางคนมีความคิดเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ก็เรียกว่าพหุเทวนิยม บางคนมีความคิดเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์คอยทัดทานอำนาจกันฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งที่ดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งที่ไม่ดี ดังที่มีสิ่งคู่กันอยู่ในโลก เช่น ศาสนาโซโรฮันเตอร์ ที่เรียกว่าทวิเทวนิยม และบางคนมีความเห็นพระเจ้าสูงสุดหรือพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวนั้นเท่านั้น เช่น พระเจ้าในศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ก็เรียกว่าเอกเทวนิยม อเทวนิยม กาลต่อมามนุษย์บางคนมีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันนั้นไม่มี เพียงมนุษย์คิดกันขึ้นมาเอง เห็นได้จากการที่คุณลักษณะต่างๆของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆและเพิ่มมากขึ้นทุกที ทั้งนี้ก็เพราะมนุษย์เป็นต้นเหตุแล้วก็หลงเคารพนับถือในสิ่งที่ตนสร้างขึ้นมา ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะปัจจัยหลายอย่างประกอบกันขึ้นมา ดำรงอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเอง สำหรับมนุษย์แล้ว กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ต่างหากที่สำคัญที่สุด สามารถดลบันดาลชีวิตให้เป็นอย่างไรก็ได้ ความเชื่ออย่างนี้เรียกว่าอเทวนิยม